NutNice ไก่จิกถั่วสวัสดีค่ะ เย่ก็ได้เวลาแล้วนะคะที่จะมา unboxing อัลบั้ม blackpink How You Like That นั่นเอง ก็คือมาถึงแล้วมีพร้อมส่งบางส่วนนะจ๊ะ อ่ะ ของอยู่กับเราแล้ว เย่ มา เดี๋ยว อันนี้เป็นจาก Withdrama นะคะ เดี๋ยวเริ่มแกะ bubble กันก่อนเลยดีกว่า 1 2 3ก็เนี่ยนะคะ แกะออกมาจาก bubble เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเรามีเปิดขายบั้มเปล่าอยู่ มีแจกทองด้วยทุกๆ100 บาทคือ1สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใน description หรือคำอธิบายด้านล่างนะคะ จะบอกว่าของแถมนั้นมาในซีลอัลบั้มนะ เนี่ยดูดิ ก็คือใครที่สั่งแบบไม่แกะเราอาจจะต้องเอาออกมาเพื่อดึงของแถมออกมานะคะ เพื่อจัดให้เนาะมา ดู
ของแถมกันก่อนเลยดีกว่า แถมจาก Withdrama นะคะ เป็นการ์ดโฮโลแกรมสวยมากมายทีเดียวเชียว มีการ์ดรวมนะครับ How you like that ก็คือการ์ดรวมก็เป็นแนวนอนเมีย rose ด้านหลัง lisa jennie jisoo ค่ะ ก็คือหนึ่ง
ได้หนึ่งเซตนั่นเอง มาทีนี้ก็ดูของข้างในกันดีกว่า ปกนี่เป็นแบบโฮโลแกรม แบบว่าก็เปิดแยกๆมาได้ ดูหน้าดูหลัง ข้างหน้า เฮ้ยมันดีมากแก ด้านหลัง เล่มใหญ่มากแต่แบบด้านข้างก็ไม่มีอะไร ไหนขอลองเปิดไอ้ตรงนี้นิดนึง เราแอบสงสัยว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเขาเคลือบด้านในก็คือเป็นเฮ้ย มีลายนิ้วมือด้วย มีลายนิ้วมือคนแพ็คก่อนหน้านี้ว้าย ข้างในก็เรียบๆนะคะ ปิดไว้อย่างนี้จะดีกว่านะคะ ขอเอาของสุ่มออกก่อน มา เปิดโฟโต้บุ๊กกันเลยดีกว่า
คือ photobook เล่มใหญ่สะใจมากดี เฮ้ย อันนี้แบบว่า jennie มียิ้มมุมปาก หุ่นดีๆ คนเห็นแล้วกดข้ามแล้วอ่ะไม่มีความแบบว่าระหว่างเล่มก็จะมีเนื้อเพลงแทรกเล็กๆน้อยๆโอ้ jisoo ดือค่ะ เอ๊ะ หน้านี้เว้นไว้ทำอะไรแต่รู้สึกว่าเป็นอัลบั้มที่ทาง YG เว้นหน้าน้อยแล้วนะ ว้าว โอ้โห เท่มาก lisa เท่จริงๆนะ rose ผู้หญิงคือเท่ได้ขนาดนี้เลยใช่ไหม ฉันชอบ แล้วก็เดือนหน้าก็จะมีแบบ comeback เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งใน Shopee ไว้ให้นะคะทุกคนเราแนะนำว่ามาสั่งใน Shopee กันดีกว่า เพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นทอง ทองช่วงนี้ก็คือแบบ ขึ้นเรื่อยๆเลย คิดว่าปลายปีนี้อาจถึง 40,000 ด้วย มีคนเขาประมาณการว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> นี่ขึ้นเซตใหม่แล้วรูปภาพ มันดีมากเลยแก ว้าว อัลบั้มเปล่าเราก็ขายที่ 200 นะคะ photobook ทั้งหมด 132 หน้ารูปสวยขนาดนี้ไม่มีได้ยังไง แล้วก็รวมกับซีดีนะ 200 บาท ค่าขนส่งก็ใน Shopee นะคะ Kerry X กับ Shopee เขา support ค่าส่งอยู่ที่ 39 บาทเท่านั้น ดีไหมดูดิ ดีมากเลยอ่ะ ก็คือมี2ธีมนะคะ ออกดำๆ แล้วก็ออกแบบสีสันปี๊ดๆนิดนึง อันนี้ซีดีนะจ๊ะ มา เก็บเข้าไปเมื่อกี้คือพอแกะออกมาปุ๊บแล้วมันก็
บึมบึมออกมา step ต่อไปที่ให้ดูก่อนจะไปดูของแถม ก่อนจะไปดูของแถมกันนะคะ ไปดูที่ไอเนียนก่อนเลย โปสเตอร์พับนะจ๊ะ ก็เนี่ยนะคะ เป็นด้านหน้าของโปสเตอร์พับอัลบั้ม blackpink How You Like That นั่นเองนะคะ คิดว่าขนาดก็คือ B3 อะไรก็เหมือนโปสพับของฝั่งญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเก็บด้วยกันได้เลย work มาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู แปะ ก็เนี่ยนะคะ เป็นด้านหลังของโปสเตอร์พับนั่นเองที่มาในอัลบั้มแล้วก็คือดูทรงคุณค่าขึ้นเยอะเพราะเดิมนางจะชอบทำให้มันแบบขาวๆโล้นๆเนาะแบบนี้ก็ดูดีขึ้นมากเลย ต่อไปก็เดี๋ยวดูของสุ่มในอัลบั้มกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ของสุ่มในอัลบั้มจากที่เราเข้าใจมันไม่ใช่ว่ามันต้องมีโปสการ์ด2อันหรอ เนี่ยค่ะโปสการ์ดเราเป็น jisoo นะคะ ก็คือได้ออ jisoo นั่นเองก็คือแบบนี้เป็น photocard สุ่มนะคะ jisoo เวอร์พิงนะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นแบบการ์ดรวมแล้วข้างหลังก็ เข้าใจว่าคือแบบ never baby card อะไรประมาณนี้ถ้าสงสัยว่าโปสการ์ดหายอันนึงหรือเปล่า เดี๋ยวขอเวลาไปเช็ค แล้วมาบอกท้ายคลิปนะคะ <laughs> ต่อไปให้ดูโปสเตอร์ก่อนที่เป็นโปสเตอร์แถมในเฉพาะรอบ pre order เท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลย เนี่ยนะคะ ก็เป็นโปสเตอร์แบบ double side poster นะคะ เป็นโปสเตอร์2ด้านนั่นเอง ก็ขนาดมันค่อนข้างใหญ่กว่าในกล้องนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนให้ดูแก lisa ดูแพงมากนะคะ main เราบอกแล้วว่าเรา support ทั้งวงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเก็บ all mem นะ นี่ jennie คือทุกคนดูแพงแบบ jennie jisoo แกต้องดู แกต้องดู นี่ Rose นะคะ ความขายาวของชี แกทำไมดี แปลอันนี้ด้านหน้าค่ะ ต่อไปก็คือดูพลิก เดี๋ยวดูด้านหลังกันจ้ะ ก็เนี่ยนะคะ ก็คือด้านหลังนั่นเอง คือเป็นชุดเดียวกันแต่แบบเปลี่ยนท่า pose ก็คือมีความแบบ fierce กว่าเดิมหรืออะไรประมาณนี้ มาค่อยๆดูกันไป นี่เปลี่ยนตำแหน่งยงตำแหน่งยืน ก็คือถ้าใครที่แบบเป้าหมายเอาเจ้าโปสเตอร์เนี่ยติดผนังนะ ก็ต้องซื้อ2ใบนะคะ ไม่นั้นด้านหนึ่งก็คือให้ผนังดู โอเค ก็สุดท้ายนี้นะจ๊ะ จะ นี่ ร้านค้านะคะ ชื่อไก่จิกถั่วขายของใน Shopee search หาก็ขึ้นเลยค่ะ หรือเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้ข้างล่างนะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมแจกทอง อ่านกติกาข้างล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ติดตามดูคลิปต่อไปได้เลย Unboxing เพียบ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย